ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติ คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยในฐานะสมาชิกวุฒิสภา ก็บอกนะครับว่าเรื่องของข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกฎหมายไม่เรียบร้อยเนี่ยที่จริงเสร็จหมดแล้วนะฮะรวมไปถึงประเด็นต่างๆ
อืม
ก็พร้อมที่จะเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญในวันที่ 1 และ 2 เมษายนนี้ หลังจากนั้นก็จะมีการพิจารณาการรวมเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภานะครับ คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยครับคุณผู้ชมประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามตินะครับ ได้กล่าวออกมาบอกว่าตามที่มีข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ว่าทางเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ปรับแก้ไขร่างกฎหมายไม่ทันตามกำหนดนั้น ไม่เป็นความจริงนะฮะเป็นความคาดเคลื่อน
ค่ะ
ที่ผ่านมาคุณสุรชัยตนเองนะฮะบอกว่ามีการติดตามประสานงานอย่างใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามาโดยตลอดครับ โดยได้รับการยืนยันจากกฤษฎีกาว่าพิจารณาแล้วเสร็จทันอย่างแน่นอน และจะเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญในวันที่ 1 และ 2 เมษายนนี้เช่นกัน ซึ่งตนเองนะครับได้มีการนัดประชุมนอกรอบ กับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมต่างๆ ในวันจันทร์นี้แหละคุณสรันทร
ค่ะ
และจะมีการเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญถัดไปก็คือวันที่ 1 และ 2 เมษายนนี้เช่นกันครับ
อืม
โดยจะสอดคล้องกับกรอบไทม์ไลน์ต่างๆ ที่ประธานรัฐสภาได้มีหนังสือไปยังคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อขอความเห็นชอบ ในการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญครั้งที่ 2 ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 7 และ 8 เมษายนนี้ ยืนยันนะครับว่ายังอยู่ในไทม์ไลน์นี้อยู่ครับ คุณสุรชัยยังได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าส่วนตัวนั้นไม่อยากให้มีการคาดเดาไปก่อนว่าร่างกฎหมายประชามติจะผ่านหรือไม่ผ่านความเห็นชอบในวาระที่3แล้วครับ และการนำร่างกลับมาทบทวนก็ไม่ได้เป็นการยื้อเวลาแต่อย่างใด แต่การพิจารณานั้นจะต้องเป็นไปตามขั้นตอน และมีความสอดคล้องกันกับกฎหมายของเนื้อหาต่างๆ และสอดคล้องกันทั้งฉบับด้วย ตนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ จึงอยากจะให้ทางสมาชิกรัฐสภาทุกคนเนี่ยนะฮะมีเป้าหมายร่วมกัน คือเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก และหากยึดเป้าหมายร่วมนี้กันไม่ต้องมองผลประโยชน์ทางการเมือง หรือพรรคการเมืองเป็นที่ตั้ง ขอให้ร่วมกันในการช่วยกันปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน และเป็นการลดปัญหาความขัดแย้งทางสังคมที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ไปฟังเสียงของคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญครับ
เป็นเรื่องทางการเมืองนะครับเป็นเรื่องทางการเมืองซึ่งผมก็ไม่อาจที่จะไปวิเคราะห์หรือไปคาดคะเนล่วงหน้าได้ในอนาคตแต่ทางที่ดีที่สุดก็คืออยากจะเรียน ผ่านไปยังผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายตั้งแต่คณะรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้เสนอร่างนะครับสมาชิกรัฐสภาทั้ง ทั้งในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลก็ดีหรือในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งสมาชิกวุฒิสภานะครับขอให้มองเป้าหมายไปข้างหน้าร่วมกันก็คือประโยชน์ของประเทศชาติและของประชาชนเป็นหลัก ถ้าเรายึดหลักนี้ร่วมกันนะครับ โดยไม่ได้คำนึงถึงเป้าหมายทางการเมืองส่วนตัวนะครับ ช่วยกันปรับปรุงดูแลกฎหมายฉบับนี้ให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดผมว่าก็จะได้ ลดปัญหาต่างๆในเชิงที่หลายฝ่ายตั้งคำถามกันอยู่ในขณะนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องเดิน ไปสู่จุดนั้น